Happy birthday to you.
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 Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
happy birthday to you. กับสวัสดีเจ้าค่ะสุข
สวัสดีจ้า
โดย
<coughs>
มื้อนี้ก็วันเกิด
มันก็เป็นเมื่อสันวันดีค่ะ
แม่บ่าวเสือเด้อน้อง วันเกิดแม่บ่าวเสือ ก็จังไดขอ
นะจ๊ะ ขออวยพร
อวยพรนะคะขออวยพรให้คุณแม
โอ้พี่น้องเอ้ย่เว้ากับบ่ถูกแล้วเดี๋ยวนี้นะ
บ่าวเสือเด้อจ้าเด้อสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนเด้อจ้าเด้อโดย
จ้า ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำร่ำรวยรวยนะคะอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกให้หลานไปนานๆเด้อจ้า
โดย และก็บ่ซวยจักเทื่อนะจ๊ะหลังจากวันเกิดแม่เพิ่นนะจ๊ะ มื้ออื่นมันก็เตรียมโตมาละช่วง
วันนี้เป็นวันเกิดนะ
เพื่อจะมาฮอดก็ค่ำเนาะ
อ๋อเพิ่นว่าจะมาก่อน
6 โมงทุ่มหนึ่งเพิ่นว่าประมาณนี้อะจ้ะเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังนั่งสังสรรค์กันอยู่กำลังนี่อยู่นะคะเดี๋ยวจะอัปเดตนะคะเนาะ บรรยากาศ
บรรยากาศในงาน
งานใน
ภายในงาน
งานวันเกิดแม่เพิ่นก็นั่งสังสรรค์กัน
ก็เพิ่นก็บ่ได้จัดใหญ่ดอกเนาะ
แม่นสร้างนั่งกินกันสังสรรค์เฉพาะในครอบครัวเพิ่นนั่นแหละจ้ะเนาะ
ก็กินแบบในครอบครัวนะจ๊ะ ยังไงก็ให้มีความสุขกันนะจ๊ะ
นี่จ้าคุณแม่ดอกไม้สักซ้อนนะคะ บานสะพรั่งไม่มีวัน เหี่ยวเฉานะคะ
เพราะว่า
เอามันของปลอม
<laughs>
อันนี้ให้คุณแม่ด้วยจ้าเด้อ
โอ้โอ้ ฉันก็มี
อะไรของเธอ
<laughs> ฉันก็มีนี่ค่ะ
ผักบง
ผักบุ้งค่ะกรอบๆค่ะ
อย่าจับแห้งอย่าจับแห้ง
เอาให้มันเป็นไงล่ะ
มันแก้วมันจะแตก
อ๋อผักบุ้งแก้ว
<laughs> โดย
<laughs>
กระเตรียมของกระเต้นอยู่ผักบุ้งเต็มกระมัง
เตรียมของที่ไปขายมืออื่นนะคะ ผ้ใดอันสนใจก็ติดต่อได้ด้วยค่ะทางนางอมรากาคีบ่เบิดในสวนนี่ยังบ่เบิด
สิไปูขาย โอ้ยมันเบิดแล้ว ก็ ในส่วนในให้นายไงก็ขอบคุณน้องเอ๋ด้วยจ้ะเด้อ
ขอบคุณนะคะน้องเอ๋
แต่ว่าให้เอื้อยไปขายก่อนน้องให้เอื้อยไปขายในตลาดก่อนมา
<laughs> มื้ออื่นเอื้อยสิเก็บให้ไหม
มันเหลือจักมัดน้องค่อยเหมาแจกอันผู้เฒ่าแถวรอบๆนี่เนาะจ้ะเนาะอาจจะไหนก็ ไป ส้มไปเบิ่งบรรยากาศเนาะทั้งในเมืองในวังเพิ่นก่อนนะจ๊ะเพราะ ในบ้านบ่าวเสือ
เปลี่ยนจากกันไปนอกคอกนาเข้าไป เบิ่งบรรยากาศในวงในวัง
<laughs> ไปตามไปดูเลยจ้าเย้
ไป ไปเลยจ้า
สวัสดีสบายดี FC อำมาลา มื้อนี้มาออกตลาดกำลังซื้อเป็ด กำลังมาเลาะซื้อเป็ดกับเอื้อยจะไปเฮ็ดงานวันเกิด นี่เลยซื้อเป็ดกำลังเตรียมงาน โลเท่าไหร่ก็หอย เป็ดโลหนึ่ง 95,000 เอาเป็ดไปเฮ็ดปิ้ง ปิ้งเฮ็ดต้มกิน วันเกิดหญิงแม่ มากับเอื้อยกับอ้าย
มาเด้อกำลังครัวเด้อมาเด้อมาเด้อ ปิ้งเป็ดเด้อ
วันเกิด ตู้หนอมสบายดีมาเด้อขวบเป็ดนำกัน
มาเด้อไปอยากมามาเด้อ
ขวบเป็ดกำลังเฮ็ด
วันเกิดหลานกับวันเกิดตู้หนอม
ปิ้งเป็ด
เต้านะ กำลัง
เลือดแปลง
เลือดแปลงมาเด้อนำมาเด้อไปงูล่ะ
กินจุ่มแซวกันมีแต่พี่แต่น้องอ้ายและน้องกันมื้อนี้นะ
คนอื่นก็บ่กล้ามา
ครัวครัว
เอาพิตกระเทียมหรอ
เป็ด30ตัวนี่ให้เด็กกินเบิด
สินไข่บ่
ซอย
เอาเด้อ
ฮะ
ใส่กระเทียมกับหัวสินไข่บ่
ผักบัว มักบ่บ่มักแล้วก็บ่ใส่หลาย
เฮ็ดหยังซอยใส่หยัง
ใจผักบัวกูมักผักบัว
เลือกนี่หว่าเออใส่ใส่
เลือกกระใส่เหรอ
เฮ็ดซอยกันมันเขาเรียกว่าเฮ็ดแล้วแล้วก็กินซอยกันเด้อ
บ่จำเป็นใส่หลายปานใดหัวสิไข่ก็ได้
ใส่กระเทียมหลายเนาะ
เอามันคือมีแต่บีสองอัน
ไม่
เขาจงไว้ดีนึงเขาบ่ให้เบิด
ฮะ เป็ดสามตัวคือได้บีแต่สองอันตับอีก
เอาอยู่น้ำตับมันแหละ
เขาลืมให้สิบ่
บ่อยู่หั่นล่ะ
บ่แม่นเจ้าเฮ็ดแตกหรอ
บ่มีต้มแม่นบ่มีแต่ปิ้ง
ปิ้งอย่าง
บ่ ฮะ
สามอันมันเขาลักตับเฮาอันนึง
เออดีอันนี้น้อยแตก
นั่นแหละ
เอาหอยกดหยุดซะ กำลังเอือบเป็ด เป็ดสามตัว9 โล เห็ดปิ้งเป็ด เห็ด ต้าเลือดแปลง เห็ดน้ำขับปุ้นน้ำพร้อม ปุ้นน้ำอย่างก็หอย ปุ้นน้ำปน สดตัวแซ่บๆ อันนี้ขวดซีนเห็ดเทียม ตาเป็ด ปิ้งเป็ดปิ้งเป็ด กำลังปิ้งเป็ด กำลังย่างเป็ด
เจ้ายังเบียร์เด้อเสือ
อยู่ดีมีแฮง
บ่ได้ทายอย่างก็ กล่องไว้ยังกินเบิดหลายกล่องแล้ว
สองแม่ลูก
โอ้ย บ่ได้กินสักละจุ้ย โอ้ยเฮ็ด ไปเดียวตอนเดียวละ นั่งตู้ไว้
อีกรอบนึงเด้อ อาหารยังป่าได้บ่
มากินนำพร้อม ปลาอ้ายกระซิบมา มีเมนูปลานำพร้อม อ้ายกระซิบเบ็ดมา ปลาสวาย ปลานิล พิลึก มาเลย มาเลย
มันถือปลาบ่อยากปลาแล้วบัดนี้ กูละอยากนี่เด้ บ่ให้ละ
โอ้ย กินนำกัน ก็กินนั่นแหละ
ต้นทุนนั่นแหละ เด้อ มาเด้อ แม่นั่งอยู่นี่ กินก่อน กินก่อน
มันก็ย่างกันไปกับมา
อันนี้ของไผวะ
เฮ็ดมากินนี่ล่ะ
กินนั่นแหละ
มาเด้อ กำลังเริ่มเด้อ ถ่ายวิดีโอ กำลังเริ่ม กำลังเริ่มเด้อ มาเด้อ
โอ้ย บ้า
วันเกิดไผอาร์ตี้ กับไผ กับตู้หนอมบ่
เย็นแล้ว มันยังเย็นแล้ว
เป่าเค้ก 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 เอาฮ้องเพลง ฮ้องเพลง Happy birthday to you. มีแต่พี่แต่น้อง อ้ายแต่เอื้อยแต่น้อง เต็มเฮือนเต็มซาน
หนึ่ง สอง สาม โอเค หนึ่ง สอง สาม
ຄອບຄົວສາ ຄອບຄົວຫຼາຍຄົນ.
ແມ່ແຫຼະ ລໍ ລໍໄດ້ພໍແລ້ວເດີ. ເອີ
ຈົກແມ່ ໄອ້ບີ ຈົກແມ່ ຂາມັນຍ້ອງເຈົ້າ ຈົກແມ່ ຊອກມາແມ່.
ແມ່ ດັງແລ້ວຫວານເດ້ລະ.
ເອີ
ດັງແລ້ວຫວານເນາະ.
ເອົາ.
ພໍ່ໝິງຄືສູງແຮງພຸ້ນເນາະ ພຸ້ນນະ ສູງກວ່າສາວໂລແລ້ວພຸ້ນນະ ສູງແຮງ.
ນັ່ງລົງລູກ ນັ່ງລົງ ນັ່ງລົງ
ນັ່ງລົງ.
ຮຽນໜັງສືເກັ່ງເດີ ບັດນີ້ນະເດີ ຮຽນໜັງສືໃຫ້ເກັ່ງ ເກັ່ງໃຫ້ໄດ້ ຮັບໃຊ້ປະເທດຊາດ.
ເຮ້ ຢ່າເວົ້າດັງຫຼາຍ ເຂົາຖ່າຍຄລິບ ສູດໄພ້ວ່າຊັ້ນ.
ແລ້ວເນາະ ກ່ອນອື່ນເບິດກໍຂອບໃຈນ້ອງເອກັບຄຸນພີ່ຈອຍເດີ ທີ່ຝາກເງິນມາມັດແຂນແມ່ ຂອບໃຈຫຼາຍ ຂໍໃຫ້ນ້ອງເອກັບພີ່ຈອຍມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງເນາະ ລ່ຳໆລວຍໆ ມັດແຂນໃຫ້ແມ່ກັບອ້າຍ. ຄລິບນີ້ກໍຊິໄວ້ສ່ຳນີ້ເດີ ບໍ່ໄດ້ລາຈາກລະ ໄປກໍຊິໄດ້ກິນເຂົ້າຊຸມແຊວກັນລະ. ບາຍບາຍ.